สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินง่ายๆสไตล์เสี่ยขวัญครับ วันนี้ครับพริกแกงไก่ มีไข่ดาวด้วยแห่คนละลูก เพิ่งรับกลับมาจากโรงเรียนเลยครับ โอเคครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมสองคนพ่อลูกด้วยนะครับเอาครับผมมากินข้าวด้วยกันครับ มากินลูก มีผักชีลาวด้วยครับ แต่ต้องไว้ข้างล่างโต๊ะมันเล็ก <laughs> เหมือนเดิมครับ ถ้วยชามยังไม่ได้ล้าง <laughs> ช้อนกลางเลยยังไม่มี <laughs> ไม่เป็นไรครับกินกันสองคนพ่อลูก มีกันบ้างไม่รู้คนนี้ ถ้าใดยังไม่กินข้าวมากินด้วยกันครับ เผ็ดปะ มีอะไรพูดคุยแนะนำติชมมาได้นะครับในคอมเมนต์ วันนี้กาญจนบุรีครึ้มครับ ครึ้มทั้งวัน แต่ฝนไม่ตก เมนูง่ายๆครับวันนี้แนะนำพริกแกงไก่ เป็นเมนูประหยัดครับ ทำกินที่บ้านได้ ช่องผมเป็นช่องไม่ให้กินหรูนะครับ <laughs> ไม่ได้กินหรูกินแพง เป็นช่องที่แบบแนะนำเมนูง่ายๆสามารถกินทำกินได้ในครัวเรือนอะไรเงี้ยครับ ช่องผมเป็นสไตล์นี้ เป็นเมนูง่ายๆ กับข้าวคนจนครับ <laughs> เป็นเมนูมื้อประหยัด เดี๋ยวลูกตักไป เอาละไปจับไหม เอาน้ำไหม กินไปเลย มาครับท่านใดไม่กินข้าวกินด้วยกันครับ มากินด้วยกันครับ คลิปผมลงทุกวันนะครับ ช่วงประมาณ4 โมงถึง4 โมงครึ่ง มีอะไรติชมแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ในคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ผมจะรับฟังทุกๆคำติชมและพร้อมที่จะมาปรับปรุงคลิปครับ เอามาน้ำไหม เดี๋ยวราดเลย ใครกินไปเลยใคร อร่อยไหม <laughs> ลูกชายบอกอร่อยผมก็สบายใจแล้ว <laughs> ที่ต้องก้มเงยๆนี่ไม่ใช่อะไรครับ มาหยิบผัก ไว้บนโต๊ะมันเล็ก มากินข้าวด้วยกันครับท่านใดยังไม่กินข้าว ผัดเยอะเลยครับ <laughs> มานั่งกินด้วยกัน ผมจะรังสรรค์เมนูแปลกๆใหม่ๆมาทุกวันนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ซ้ำ ถ้าซ้ำก็ต้องให้มัน นานๆไปก่อนเราค่อยกลับมาซ้ำ จนแบบว่ารังสรรค์เมนูไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ <laughs> มีอะไรพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามแล้วนะครับ ถ้าท่านที่กำลังจะเข้ามาติดตามขอบคุณล่วงหน้านะครับ <laughs> รบกวนกดติดตามให้ผมกับลูกชายหน่อยนะครับ เผ็ดไหม เผ็ดกำลังดีหรือเผ็ดเยอะไหม
เป็นกำลังดี
สุดท้ายผมต้องเก็บไข่ดาวกินทีหลัง <laughs> ข้าวเล็มไข่ข้าวก่อน เดี๋ยวเหลือนี้ เดี๋ยวลูกชายไว้กินตอนมืดอีกรอบหนึ่ง แต่ผมรอบนี้คือจบแล้ว โอเคครับผม อิ่มแล้วครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนพ่อลูกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามผมสองคนพ่อลูกด้วยนะครับ กำลังสร้างช่อง โอเคครับผม อิ่มแล้วครับ แต่เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปว่าผมสองคนพ่อลูกจะมีอะไรกินกัน โอเคครับผม ผมสองคนพ่อลูกต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ